พากย์ไทยครั้งแรกนะจ๊ะ ฝึกพากย์ เอื้อ พวกคนสมัครซ้อนระเบิดแล้วอ่ะ เราไปตกปลาได้ไหม พวกเราเพิ่งไปตกปลามาเอง ใช่แล้วเราก็โดนห้ามกลับไปที่นั่นอีกด้วย ทำไมอ่ะ อืม อืม อืมโอ้ อืม อืม ได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ยปืนฉมวกมันเป็นสมาชิกครอบครัวคนสำคัญเลยนะ นายขายโซฟาไปเพื่อที่จะซื้อมันนะ ฉันจะฉมวกเราใหม่ ถ้าจะฉมวกเราใหม่พวกนี้คนแปลไม่เข้าใจฉมวกฉมวกมันดีกว่าฉันฉมวกฉมวกนั่นไงนะหืม <gasps> งง What the fuck ว่าไงเพื่อนเก่า เอ็ดเวิร์ดขอนำเสนอ พอลเวอร์โทเดเอ็ดแมททอดทอม โทมัสวิทเวล และก็เอ็ดดี้เวิร์ด เอ็ดโกลด ไม่รู้อะ เออช่าง intro มัน เอ็ดเวิร์ดตอนจบ โสด ยินดีต้อนรับกลับ ยินดีต้อนรับกลับเหรอ ฉันหวังว่าคุณอาจจะเมื่อวานเลยนะที่ฉันแอบเข้ามานะ ไม่ ไม่เลย นายไปใกล้อะ ฉันเอง ทอดเออเขาเคยอยู่ที่นี่ เออใช่ เคยอยู่ เออ นี่นายจำอะไรไม่ได้เลยจริงๆเหรอ ความลับ เอาล่ะ ถึงเวลาที่ฉันต้องไปแล้ว พวกเราจะไม่ลืมนายเลยทอสนายหรือเปิดรับความทรงจำนี่อ่าความทรงจำทั้งนั้นเลย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทอสจะย้ายออกไปนะ ใช่แล้วเอส ฉันจะทำทำความฝันของฉัน และจะทำมันในเมืองใหญ่ ไม่ว่ากัน ฉันคือใคร ลาก่อนเพื่อนเก่า ฉัน ไม่ใช่เพื่อนแก เกิดอะไรขึ้นกับโซฟาเหรอ ทอมขายมันให้กับพวกโจรสลัดนะ ทอมโง่ไม่เคยเปลี่ยน ไม่ต้องห่วง ปุ้ม โซฟา เย่โซฟา นี่มันอะไรนะ โอ้ ก็แค่สิ่งที่ฉันประดิษฐ์ขึ้นน่ะ โอ้ย แล้วนายจะออกไปเมื่อไหร่ล่ะ ออกไปเหรอ ฉันย้ายกลับเข้ามาแล้ว ดอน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  ดอน เดี๋ยว อะไรนะ เอ็ด ทอม อย่าทำตัวขับหยาบคายสิ ฉันบอกนะตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะ โอ้ ทอม ฉันมีอะไรจะบอกนายน่ะงำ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  เออ โอเค งำ ว้าว ดูเหมือนว่าพวกนายจะได้ออกไปผจญภัยตอน ที่ฉันไม่อยู่สินะ ฉันหวังว่าฉันจะได้ไปด้วยจัง เฮ้ ฉันมีไอเดียแล้ว อะไร อันนี้ใส่สิ ช่างมันใส่ก็ใส่เถอะ โอ๊ย อย่าพึ่งเตือนก่อน เปื้อนหมดเลย อืมคิดอะไรออกแล้วโอ้ อีกรอบหนึ่งปึ๊บ อืม ช่างมัน ถ่ายถ่ายไปเถอะ ขอหยุดแป๊บนึง ถ้าใครยังไม่ได้ดูถ้าใครยังไม่ได้ดูก็อาจจะงงนะครับว่าไอ้สามตัวนี้มันคืออะไร ไอ้สามตัวนี้ spoil นะครับ spoil ไอ้สามตัวนี้มันมาจากสเปซ เฟสทั้งภาคหนึ่งและภาคสองภาคสองมันโดน มันโง่ครับ ถ้างงว่ามันโง่ยังไงมันโง่นึกว่ามันเอาไอ้พวก เอ็ดพวกทอมแล้วก็พวกแมทเข้าไป เข้าไปในเครื่องทิ้งขยะให้ออกไปในอวกาศสุดท้ายมันออกไปเอง โอเคต่อ <laughs> เหมือน เหมือนเมื่อก่อนเลยฉันคิดถึงมันจัง ใช่ฉันด้วย
Yeah,
ใช่มันเยี่ยมไปเลยที่มีนายอยู่ที่นี่ทอดทอด
way more fun
นายน่าสมองกว่าที่มีทอม
Well,
ฉันไม่ต้องห่วงแมทแมทฉันจะอยู่ที่นี่ นายคงจะไม่ว่าเลยนะฉันจะขอห้องเก่าฉันคืนอ่ะเอ๊ะ ไม่แน่นอนสิแต่นั่นมันห้องฉันนะ
Of course you can. You can
งั้นนาย ก็กลับไปนอนที่ห้องเก่าของนายแต่นาย
go back to your old room. But you turned my old room into a swimming pool.
เป็นห้องเก่าของฉันเป็น สระว่ายน้ำแล้วนี่ งั้นทำไมนายไม่นอน
Why don't you
บนโซฟานี่ล่ะ
sleep on this sofa?
<laughs> ผมโง่ไม่เคยเปลี่ยน
Classic stupid Tom. <laughs> Yeah.
<laughs> ใช่ ทอมโง่ไม่เคยเปลี่ยน
Classic stupid Tom.
ไม่อยากได้ห้องฉันเหรอเอาไปเลย
You want my room? Take it.
ที่นี่มันก็แคบอยู่
This place is too crowded anyway.
แล้ว
Oh, hey.
โอ้เฮ้โซฟาฟรี ว้าวดูเหมือนว่าเขามีความสุขมากเลยนะจริงเหรอฉันว่าเขา
Wow, he looks happy. Really? I don't think he looks happy at all.
ดูไม่มีความสุขเลยนะ เอาจริงๆ
In fact,
เขาดูเหมือนประกวดที่คอยแกตาย
he looks kind of angry. Dead. Tom?
ทอม บางที บางทีฉันควรจะตามเขาไปไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเอง
Maybe I should go after him. Don't worry, Ed.
มาสิเรายังเหลือเรื่องต้องทำอีกนะ
Come, we've got plenty of catching up to do.
เอ่อโอเคเ
Uh, okay.
ฮ้ยเดี๋ยวเรา
Hey, want to see my novelty toy collection?
คอลเลคชัน ของเล่นแปลกๆใช่ไหม
Sure. Then we can stay up all night and watch Return of the Insane Zombie Pirates from Hell four.
แน่นอน หลังจากนั้นเราก็จะ อยู่ดูการกลับ มาของโจรสลัด ผีดิบจากขุม นรกสี่ทั้งคืนไง
Just like old times.
เหมือนเมื่อแต่ก่อนไงใช่
<laughs> Yes. Just like
เหมือนแต่
old
ก่อน
times.
จบตอนแรก มาตอนสอง <laughs> ปุ่ม อืม อืมวันนี้ใช่ไหมสวัสดีครับ ขอห้องหน่อยครับ เชิญเลยครับ ห้องแคบจัง อืมอืม เฮ้ยน่าจะมีห้องให้เช่านะ ไป ห้องให้เช่า yes นี่แหละห้องในฝัน สวัสดีครับ บ้านปลอม อืม ห้องนี้เป็นไงครับ ไม่อ่ะ ห้องนี้เหรอครับ ไม่ แล้วถ้าแบบนี้แหละ อืม ยำมีไหม ไม่
My popcorn!
ป๊อปคอร์นของฉัน อืม เมื่อไหร่ทอมจะ กลับมานะ
When Tom's getting back.
นี่คือภารกิจที่สุดแล้วนะ โอ้ ฉันหวังว่าเขาคงโอเคนะ
I hope he's okay. Oh, don't worry.
โอ้ยอย่าห่วงไปเลย เขาแค่ซอมบี้จบสนิท
It's only a zombie pirate. No, I mean Tom.
ไม่ ฉันหมายถึงทอมโอ้
Oh,
เขาคงจะโอเคเลยนะ
he'll be fine. Ah, my dream house.
บ้านในฝันของฉันทุกอย่าง คงจะโอเคแหละ
Everything's gonna be fine.
แต่นี่หลังจากนี้อาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ
Hello, new neighbor.
สวัสดีเพื่อนเพื่อนคุณใหม่แน่ๆมา
What are you doing here then?
ทำอะไรที่นี่
Oh, no reason.
โอ้ก็มีก็แค่งงจัง
Just my stupid friends get my room to our stupid old housemate who's totally stupid with his matching sofas and his stupid red hoodie, and no one even appreciates my awesome harpoon gun. So anyway, I left and now I'm homeless. My friends are stupid.
พวกฉันโง่จริงๆ ตะกี้ไม่ได้พูดแบบไอ้นี่นะครับ คือพูดแบบ โอเคต่อ ต่อเลย
Friends?
เพื่อนเพื่อน แกต้องการเพื่อนกันเลยในเมื่อนายก็ทีหนู
Who needs friends when you've got rat puppets? Come on, lads, let's put on a show.
ไปกันเถอะพวก ไปใส่ชนในโชว์กัน เถอะ
Bit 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 bit. Oh, he's gone.
โอ้เขาไปซะแล้ว
Oh, Stacy, I'm glad there are no insane zombie pirates from hell to ruin our romantic dinner on this haunted pirate ship.
โอ้สเตซี่ฉันยินดีมากเลยที่ไม่มี insane zombie pirate from hell จะมาทำลาย ดินเนอร์แสนโร แมนติกของเธอในที่เรา เจอสถานล้าง <laughs> ย่อยสมอง
Your brain.
โอ้ไม่นะ
Oh,
นี่มันไม่ใช่สิ่งที่
this is not what I ordered.
ฉันออเดอร์นะ ไม่มีทิปให้นายนะ ว่าอย่างนี้แหละ ยังก่อน <laughs> เดี๋ยว
At last,
และในที่สุด
I will be complete again.
ฉันก็จะสำเร็จอีกครั้ง โทษเออเออสวัสดีเอสที่นี่คือห้องเขา เอ้ยห้องซักผ้าน่ะ โอเค โอ้ดูนั่นสิปุ่ม ไม่ไม่ไม่อย่ากดปุ่มนั้นนะ
Did someone say buttons?
มีคำพูดว่า ปุ่มนะฉันรักปุ่มเออ
I love buttons!
House defense systems active.
ระบบป้องกันบ้านทำงานโอ้ไม่นะเฮ้ยแมท ฉันคิดว่าฉันกดปุ่มได้มากกว่า
I bet I can press more buttons than you can.
นายนะ
Oh yeah? Well, I'll show you.
อ๋อเหรอเดี๋ยวฉันจะทำให้นายดูไม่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  ปุ่ม ตึงตึงตึง ใครก็ได้ช่วยฉันบอกอย่างนั้นด้วย นี่มันปุ่มอันใหญ่
This is a big button!
ไม่ ห น้าของฉัน
My face. Toad.
โทษ
Wow,
ว้าว
what a mess.
<laughs> ดูสกปรกจัง ใครอยากไป
Who wants to go out for ice cream?
กินไอศครีมบ้าง
Me?
นั่นเหรอ
That's the spirit.
นั่นคือวิญญาณ ใครเป็นทหารที่กล้าหาญของฉัน เอ็ดนายจะไปหรือเปล่า เออ โอเค
Sure.
<laughs> ขอบ้านหนึ่งหลังครับ ได้เลยครับ แล้วเป็นบ้านแบบ โอเค แล้วคุณมีเงินเท่าไหร่ เออ อืมเอ๊ะ อีกชั้นหนึ่งครับ อีกทีครับ ชั้นสุดท้ายแล้วครับ เก็บเงินมาห้าสิบปี ขอข้อคิดนะพ่อหนุ่มฉัน
Excuse me, young man.
เก็บแตงกวา
I can't reach those pigments on the top shelf.
นะไม่ได้ ช่วยฉันหน่อยได้ไหม
Could you please help me?
ได้เลยครับ
Sure thing.
Oh, thank you, dearie.
ขอบคุณมากนะครับ
Ring,
เปรงเปรง
ring. Hello?
อ๋ออ๋อโอเคขอ
Oh, okay.
โทษทีนะพลฉันต้องไปเจอใครบางคนน่ะ
Sorry, guys, I have to go meet someone. That's not a phone.
นั่นไม่ใช่โทรศัพท์นะ มันคือกล้วย
It's a banana. Uh,
เออมาเป็นของนายฮัลโหล
it's for you. Hello?
ท่านนายก
Mister President! I'll be right back.
เดี๋ยวฉันจะกลับมานะ
Matt,
แมทนาย คิดว่าทอส
do you think Toad's acting a little
ทำท่าเหมือนงูหวาดระเวงอะไรอยู่หรือเปล่า
suspiciously? Excuse me,
ขอโทษทีฉันกำลังอยู่บนกล้วย
I'm on the banana. Ah, my own place.
ที่ของฉัน
That crazy homeless man was right.
ผู้ชายใน บ้านบ้าๆคนนั้นก็ถูกฉันไม่ต้องการเพื่อนหรอก <laughs> ฉันรู้เมื่อฉันไม่
I don't need friends. I know when I'm not wanted.
หมายจับเหรอ เฮ้ยนั่นมันทอมนี่
Hey, it's Who?
ใครอ่ะ
I think something's wrong.
ฉันคิดว่ามันมีบางอย่างแปลกๆนะ ทอม
Tom! What are you doing here?
นายมา ทำอะไรที่นี่เนี่ยฉันก็ ถามนายเหมือน
I was gonna ask you the same thing.
กัน
Why are you here?
นายมาทำอะไรที่นี่โอเคนายจับฉันได้
Okay, you got me.
ฉันแค่กลับ
I only came back to get something I left behind.
มาเพราะฉันจะมาเอาบางสิ่งที่ฉันเก็บไว้ เก็บอะไรล่ะ
Left behind what?
นี่ไง บอกฉัน
Oh.
โอ้
Why?
ทำไม นี่นายคิดว่าฉันจะทำอะไร ฉัน
Um, besides,
ยังไงก็ตาม ฉันคิดว่ามันควรจะเข้าได้ดีกับหุ่น
it goes really well with my giant robot.
ยนต์ยักษ์ของฉันด้วย <laughs> เดี๋ยวอะไรนะ
Wait, what?
ดูหุ่นยนต์มัน ดูหุ่นยนต์ โอ้ชิ
Holy! Yeah.
เอ้ยแร็กเก็ตนี่มันอะไรเนี่ย นี่ไม่ใช่แร็กเก็ตมันคือจรวด
Todd!
โทษ
What's going on?
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยขอโทษนะ ฉันไม่สามารถเก็บมันไว้ได้ ขอบคุณที่เก็บมันไว้ให้ฉันนะ
But I thought we were...
แต่ฉันคิดว่าเราเป็นฉัน คิดว่าเราเป็นเพื่อนกัน
I thought we were friends!
<laughs> ไม่ ฉันไม่ต้องการเพื่อนในเมื่อฉันมีสิ่งนี้ ฉันไม่สามารถหยุดได้ <laughs> เฮ้ Sunshine Lollipop เอาโซฟาไป
Take a seat!
โอ้ หุบปาก
Todd, no!
โทษไป บาย ไม่
No!
ของทุกอย่างของฉัน
My everything! Tom!
ทอม ไม่
No!
ใครคุ้นคุ้นชายตะกี้บ้างครับ เดี๋ยวผมให้ดูไง
No! My everything! Tom! No!
คุณคุณไหม ย้ำช้าช้าย้ำช้าตาย <laughs> ว้าช่างน่าชื่นชม <laughs> ฉันได้สิ่งที่ฉันต้องการแล้ว ลาก่อนเอ็ดโลกจะไม่หยุดของตัวมันเองได้หรอก อะไรเนี่ย เออ มันเป็นอะไรของมันเนี่ย นี่
This is for the hat.
สำหรับบ้าน นี่สำหรับเพื่อนของฉัน
This is for my friend.
และนี่สำหรับ
And this is for my...
หน้าของฉัน โอ้หยุดหยุดนะ
May I join
ฉันขอร่วมด้วยได้ไหม ไม่
No, he may not
เขาไม่ควรที่เขาร่วมด้วย
Be my guest.
เป็นแขกของฉันเถอะ
John?
แมท
John?
จอห์น พูดกับฉันหน่อยสิพวก
Speak to me, buddy!
พูด อะไรสักอย่างสิ
Say something!
พูด อะไรบางอย่าง
Say something, you idiot!
สิเจ้าโง่
Something.
<laughs> สักอย่าง
Wait, if that's John, then where's...
เดี๋ยวนะ ถ้า นั่นจอห์นแล้ว ขอบเออ นานมากเลยนะ พวก ฉันไม่ใช่เพื่อนของแก โอ้โอ ปุ้มกลายเป็นโกโก้คัน เย่โล่งออกไปที
I told you the harpoon gun would be useful.
ฉันคิดฉันบอกแล้วว่าชั่วโมงมันก็มีประโยชน์
I guess we need a new house.
ฉันคิดว่าเราต้องหาบ้านใหม่แล้วล่ะ
Well, actually, I did find a place.
อ๋อของจริงฉันหาได้แล้วล่ะ หลังจากหลังจากวันนั้น
Here's the last box of things we got from the house.
เฮ้ยนี่ คือกล่องสุดท้ายที่เราที่เราได้มาจากบ้านเขาแล้ว
Thanks.
ขอบคุณ เอามาไว้ที่เอามาไว้กับที่เหลือเลย
Uh, put it with the rest.
Lucky you bought this place when you did.
อืม โชคดีที่นายซื้อที่นี่เอาไว้นะ
<laughs>
ฮะ
Yeah. Shame there's only room for me, though.
น่าอาย มากที่นี่มันเป็นห้อง แค่สำหรับฉันเองก็ตามลูกปลามันทำให้ดูใหญ่ขึ้นมาก
They just made it look a lot bigger.
Eh, my new place isn't much bigger.
ๆเออห้องของฉันมันก็ไม่ได้ใหญ่เลย
Matt's just finished redecorating his.
แม้แค่จะแม้แ ม้แค่เสร็จการจัดห้องของเขาเท่านั้นเอง
Ah,
ฮ่า
perfect.
perfect <laughs>
Well, I...
ยังไงก็ฉันก็มันเป็น
I guess it's time for me to go.
เวลาที่ฉันต้องกลับแล้วล่ะแต่นายเพิ่งมาถึงเองนะ
You just got here.
I'm gonna miss this old place.
ฉันก็จะคิดถึงบ้านหลังเก่า
This is the first time you've ever been here.
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่นายมาที่
Ah, yep.
ใช่ ของทรงจำที่มากมาย
Whole lot of memories.
เจอกันเน็ต
See you around, Ed.
เจอกันทอม
See you, Tom. <sighs>
Howdy, neighbor.
ว่าไงเพื่อนบ้าน
Hey, Matt.
เฮ้ยแมทอยากดู
Wanna watch Insane Zombie Pirates five?
อินเซซอมบี้ไพเรตห้าเปล่า
Sure.
แน่ แน่สิโอ้ฮ่าฮ่าฉันคือด็อกเตอร์เดซาปีฉันจะกับพวกนายและพวกของทำ
Hey, Tom.
เฮ้ยทอม
Yeah?
ว่า
I've always wondered,
ฉันอยากคิด ฉันคิดจะอยู่ ตลอดเลยว่าทำไมนายตาทำไมนายถึงตาสีดำอ่ะ
why are your eyes black? Yeah.
ใช่ ทำไมอ่ะ
<laughs>
ฮะ
Well, it's a funny story, actually.
เรื่องมัน ก็
It all started when I was younger,
มันก็เป็นเรื่องที่ เราขึ้นมาเริ่มจากตอนที่ใช่ไปแล้วก็
and I'm a um, um,
Tom?
ทอม ทอมนายกำลังบอกความอยู่ทอม
Tom, you're mumbling. Tom?
ทอมนายกำลังบอกความอยู่ทอมนายกำลังบอกความอยู่ทอมนายกำลังโอ้จบเป็นการพาก
Tom, I can't speak. What?
พากถ่ายครั้งแรกของผมเลยครับแล้วก็หลังจากนี้เขาก็ทิ้งโปรเจกต์ไปยาวอีกเลยจนกระทั่ง คนที่ติดตามอยู่ได้เห็นคลิปนี้ครับ Fan Service สอง โอ้ เป็นคลิปที่ยาวมาก โอเค จบ บาย